เรามาดูหมวกกันว่าเพียเขาจะมีอะไรอวดเรา มา
เลือกเลยเลือกเลย
เอกแผ่นกล้องให้เขาดู
ฮะนี่ก็
ยังไม่ได้
นี่
เห็นไหมครับ
ใบนี้เป็น
<laughs> ไปหากินไปหากิน
ผมน่าจะ
เอาไปหากินกันเนี่ย
ส่วนตัวนะส่วนตัวของผมชอบใบนี้ฮะ
ไม่
Energy นี่ฮะแล้วดูสภาพดิ นะครับใบนี้เป็น เห็นติ๊กเกอร์ไม่ใช่แคนาดานะเป็นลิขสิทธิ์แคทนะครับดูฟองน้ำดิ ดูดิ นะครับเป็นเคในกรอบนะครับใบนี้ อุ้ยนี่เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นไฮไลท์เลย นะครับ
เจ๊
เลื่อยเหลือง
นี่ครับ
เลื่อยเหลืองเอ้ยมันเป็นยังไงวะ
นี่ครับเลื่อยเหลืองเป็นอย่างนี้ไงครับ
ไม่เลยสีเหลือง
โอ้โหดูดิ
นี่ครับเลื่อยเหลืองครับ นี่ครับ snap
เป็น K
2K ครับ
2K ครับ
นี่นี่อีกนี่
นะฮะ
มาแล้วรถไฟ
นี่เอา
อ้าวแล้วนี่หลายท่านนะรถไฟสกรีน
ดูเลยแม่
มาไม่ต้องออกมาก็ได้พี่เดี๋ยวมันไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะพังไม่ได้ <laughs> รถไฟสกรีนครับ
นี่ครับ
พี่อธิบาย pattern หน่อยมันจะ
ก็เป็นตัว Lansing Team อ่ะมันเป็น
นี่ครับ
ฟอนต์มันหายากอะครับ
แปลกนะ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ก็ ผมเพิ่งเจอใบเดียวก็เจอใบนี้แหละ
เป็นเคแบน
เคแบนไม่มีกรอบ
นะใบนี้ก็ถือว่า เป็นหนึ่งใบ นะครับ มาไล่ pattern ไล่มาเลยเอาไหนต่อเอาไล่เป็นแถวก็ได้พี่ไล่เป็นแถวก็ได้ ไล่เป็นแถวนี้ก็ได้แถวนี้ก่อนเลยมา ก็เป็นอันนี้ก็จะเห็น
เสร็จมี
นี่เค้นนะฮะ
เค้น
ไม่ต้องเอาออกมาก็ได้พี่เดี๋ยวไล่ไปเรื่อย
มีเค้นมี
อาร์ม เบลอร์นะฮะ
ฟอร์ดเนี้ย
เป็นฟอร์ดครับ
ฟอร์ดตัวนี้เจอในน้ำเงินขาวบ่อยนะแต่ว่า
เอ้ยมันขาวเอาสีขาว
ใช่แต่นี้เป็นดำเหลืองครับอาร์มเหลืองครับ
ใช่
เหลือง
ลงมา
พื้นดำนี่ นะแต่ละใบนะครับ
เห็นไหม เห็นไหมครับ
นี่ครับใบที่ผมบอกว่ามันยากยากไหมพี่เอก
ขายไปแล้วยากอ่ะ
เนี่ย 66เนี่ยโอ้โหมันสุดจริง
นี่
อันนี้เจ๋ง
เพราะว่ามันจะหัวลาก
อันนี้สีเดียวผมยังเก็บเลย
นี่สีเดียวนะครับนี่คือหมวกสีเดียวนะเนี่ย
นี่สีเดียว
มันจะเป็นหัวลากแล้วก็ไอ้
อันนี้เรือ
รถไถ อันนี้เป็นเรือนะครับ
อันนี้เป็นเรือเจ็ตเรือเจ็ต
เรือเจ็ตนะครับ66นะครับ มีเป็นฟอร์ดน้ำเงิน
นี่ก็หายากนี่
นี่เป็น เคมเบ้นะครับแล้วก็เป็นแคทหน้าขาวตะข่ายดำ หน้าขาวตะข่ายเป็นสีแปลกถือเป็นสีแปลกพวกนี้ นะครับมาแถวสองเลยมาก็เลื่อยเหลืองดูไปแล้วก็เป็นดำขาวอามกวาง
อืม
ฟอนทอง ใบนี้สภาพดูดิเก็บสภาพด้วยใช่ไหมพี่เอ็กซ์แล้วเก็บสภาพด้วยนะครับ
ใช่
อันนี้ส่วนหนึ่งก็ขายแล้วด้วยเรา
ขายบ้างขายไปแล้วบ้างเก็บไว้
ครับนี่ก็เป็น นี่แต่นี่ที่ช่วงนี้กำลังลั่นๆกันอยู่สำหรับแดงเหลืองมั่งนี่
ช่วงนี้แดงเหลืองมาเหรอ
แล้วเริ่มมาอามกำลังเนี่ยพวกนี้กำลังลั่นๆกันอยู่นะ หลายท่านก็นี่ตรงนี้นี่ อันนี้แปลกนะ
ข้าวโพดข้าวโพด
เห็นพี่อะไรพี่ปองเหรอพี่ปองถามอยู่ใช่ไหมในแน่เพียงพี่ปอง
อันนี้ผมเก็บอันนี้ผมเก็บอันนี้ผมชอบ
อันนี้ถือว่าแปลกเลย
วันนี้ผมไอ้พวกนี้
นะครับ
ผมเก็บ
อันนี้ต่อไปนี่ฮะโอ้โห เทานะครับตะข่ายก็
เทา
เทาครับโซ่ก็เทานะครับอาร์มพื้นเทา
อันนี้ไม่เดิมนะแต่ว่า
อันนี้ อัน
มันเป็นอะไรที่หายาก
ลงมันลงตัวด้วยนะ
ไม่ใช่มันเป็น เทมเบ้แดง
เฮ้ย
อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เชมเบ้แดงหลังตะข่ายด้วยนะ
เทมเบ้แดงไอ
เพชร
เหมือนก็สามสีอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
เออ
ข้างหลังเป็น เฮ้ย
ดู
โอ้โหถึงก็ต้องรื้อเลย เฮ้ย
อือหือ
ได้แบบฟุกๆมาเว้ย
เฮ้ย
กูเพิ่งเห็นเนี่ยแหละ
ไอ้ร้องเฮียเลยอ่ะขออนุญาตลองกินระเบียมาหน่อยดิใบนี้สุดว่ะ นี่ โอ้โห
พอได้ไหม
เป็นเบ้นะฮะ
เป็นเชมเบ้นะครับ
เป็นเชมเบ้แดง
อา มาเลยอาร์มเดินมาเล็กๆนะผมจัดการไปแล้ว
ไม่ได้ใช่ไหมขัดหูขัดตาเฮ้ยเป็นนี้แปลกว่ะ
<laughs> ไม่ไหวว่ะ อาไม่กลัว
เคยเห็นเชมเบ้สียีนเคยเห็นแต่ว่าอันนี้แดงครับ ถือเป็นของแปลกเลย
ก็เลยเก็บไว้ไง
สวยสวย
สวยมากด้วยครับผมเคยเจอเหมือนกัน
อืม
นะสายแปลกนี่ เฮ้ยเป็นนี้แปลกเลย ดีหยิบมาดูนะครับแล้วก็เป็นฟอร์ดฟ้าฟอร์ดน้ำเงินเป็นตัวท็อปนะพี่นะนี่
ไอ้ฟอร์ดฟ้าเนี่ยเพิ่งเจอใบเดียว
แปลกเนี่ยผมว่าแปลกเลย
ใช่
นะน้ำเงิน
น้ำเงินก็
น้ำเงินดำเหลืองอะในที่ฟ้าครับ นะไม่เห็นใช่ว่าบางที นะครับมาถามว่าฟอร์ดไล่ฟอร์ดต่อเลยโอ้จะเยอะไปไหนเนี่ย ฟอร์ดนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นฟอร์ดดำเหลืองนะครับ
มีดำ
บางทีมันก็ฟอนต์มัน
เหลือง
ฟอนต์
จะไม่เหมือนกัน
ฟอนต์ตัวหนังสือจะไม่เหมือนกัน
นะครับก็แยกย่อยกันไปเลยแคทมาฟอร์ดแล้วก็มาเป็นรถไฟ นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ายังไงพี่
ไหนอันนี้
ผมไม่
กวาง
เนี่ย มันเป็น Keystone เหรอใช่ไหมเป็น Keystone แปลกเลยนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
ผมชอบใบนี้ส่วนตัวนะผมชอบใบนี้เป็นนะ Energy เนี่ยไม่รู้เลยชอบส่วนตัวชอบแล้วก็เป็นรถไฟสกรีน แล้วก็ฟอร์ด อ่ะนี่ Cat ก็ไม่เหมือนกันฟอนต์เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น
นี่ light
นี่เป็นดีเซล
ดีเซลเจอบ่อย light ไม่ค่อยเจอ
แต่ว่าเป็นนี่เหมือนกันนะฮะเป็นฟอนต์ทุกอย่างหมดแต่ว่าจะไม่เหมือนตรงกันตรงฟอนต์ใต้ Cat แค่นี้เอง นะครับบางคนก็มันยังไม่ครบ <laughs> ปกติยังไม่ครบ
ใช่ใช่
นี่เป็นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ราคาก็นะ
ราคาก็ดีแต่ว่าแต่ขายไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ปักนะครับพื้นอาร์มเป็นสีดำนะ เนี่ย
พื้นอ่ะ
อันนี้มันสาย Cat ไหมพี่
ไม่ใช่นี่ไอ้นี่ไงไอ้รถเช่าไง
อ๋อผมว่าสาย Cat นะเนี่ยผมไม่เห็นเป็น equipment
เนี่ยฮะ เสียการมีใบนึงแล้วนี่มันบิดไปได้ใบนึงไง
มันนี่ก็น้อยนะไม่ค่อยเจอนะสำหรับแล้วก็มาเป็นแคทเทอร์พิล่าครับมา
ใช่
ส่วนมากอยู่ในช่ออันนั้นน่ะ
ติน ใช่พี่ แล้วก็มาเป็นนี่ นะครับไอ้บัตเลอร์ ไปนี้ไปยังพี่
ไปแล้ว
ขอฟังราคาหน่อย
ขายไป 9,000
9,000 นะเนี่ยนี่ถือว่าราคานี้สีไหมเนี่ย
สีดิราคา
สีไหม
9,000 นี่คือราคาแบบพวกกันอ่ะ
สีอยู่แล้ว
พวกกันนะครับ 9,000 นี่ นะครับแล้วก็มาอันนี้ก็แปลก อันนี้ผมเจอดำล้วนบ่อย แต่อันนี้ดำเหลืองนะไอ้ฟอร์ดนี่ตัวนี้
เป็นฟอร์ด
ฟอนต์นะ
เป็น HR
อันนี้ HR ครับ
อันนี้ตอนนี้ใน eBay มีอยู่ใบหนึ่งสีดำเหลือง
นี่เหรอ
ใบข้างล่าง
เนี่ย
เห็นลงขายอยู่
โอ้ย
ใบต้องเกือบ300 เหรียญ
หลายผมเคยได้มาอยู่ในงานเคดำล้วน นะครับ
HR ตรงนี้นะตัวเล็กหน่อยนะมันจะมี HR ใหญ่
ใช่
HR เล็กนะเว้ย
อันนั้นอะไรอ่ะมันมีหลายตัวนะพี่นะ
HR ใหญ่ขายไปแล้ว
นี่แล้วก็มานี่เป็นแคทเทอร์พิล่ามาตินแล้วก็บัตเลอร์เชมเบ้เป็นงานเคนะครับ
เฮ้ย เหี้ยอาร์มฟอร์ดนี่แม่งโคตรลั่นเลยว่ะ
อันเนี้ยคือสุด
แล้วดูฟอร์ดนี่ดิ
แค่เดิมอันเนี้ยสุด
โอ้โหสายฟอร์ดแม่งกรี๊ดเลยอ่ะ
แต่มันเป็นนี่นะมันเป็นเต็มใบนะที่เหลืออยู่เต็มใบอ่ะ
โอ้ยเต็มใบก็กรี๊ดแล้วพี่
อยู่เต็มใบยังปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละอย่ายุ่งกับมัน
ใช่ครับเพราะบางใบอ่ะ
ไม่ไหว
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับ
อย่ายุ่งกับมันไม่
นะ
เดี๋ยววิบากกรรมมา
ต่อไปเป็นแคทเทอร์พิล่าเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งแล้วก็
ใช่
สีล้วน
ซานตาเฟ่
ซานตาเฟ่ครับซานตาเฟ่เอ้ยนี่แม่ครับพี่ไม่เคยเห็น
อันนี้แปด
เขียวขาวฮะ
เขียวขาวโซ่ทอง นี่ไหมครับ
นี่แปลกนะนี่แปลก
มันไม่ใช่ว่าแค่โซ่นะครับเห็นไหม ด้านที่เย็บด้านในอ่ะตรงเสาก็เป็นสีทองเหมือนกันนะครับ
เหมือนอารมณ์เดียวกับไก่ป่ะพี่ไก่นะ
อารมณ์เดียว
มันไก่อ่ะ
เหมือนไก่นะ
อันนี้ขายไปนะแต่เขาบอกว่า อะไรนะ โซ่ก็เดินใหม่
นี่เอ้ย
แต่ดูไงป่ะ โดนเดินดูไงวะ ย้ายแบบสมองไปหมดแล้ว
นะฮะอันนี้เป็น
เดี๋ยวนะอันนี้ยังอันนี้เดี๋ยว
อันนี้นะฮะหลายท่านก็เป็นหมวก
อันนี้มันจะมีสองมันจะมีอีกอันนึงมันจะมีอีกลายนะไอ้ข้าวโพดแต่อันนั้นขายเขาไปแล้วขายน้องไปแล้ว
ครับสำหรับไททัน
ท่านจะมีสองแบบ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาร์มของหมู่ในฝันหลายคนมาตีรถไฟไททันอย่างเงี้ย นะครับ
มันหายากอ่ะ
แล้วก็มาอะไรนะเนี่ยดำเหลืองนะอย่างเงี้ย
อันนี้ข้ามกันเดี๋ยวจะเรียงให้ดูเลย
ไอ้ก๊อฟมาดูนี่ตกปลาเนี่ยไอ้ก๊อฟบ้าเหลือเกิน
ขาย
นะครับ นี่ arm นี่ รถตักรถไถรถบัสรถเบนซ์นี่
เสือ
เสือตรงนู้นมีตัวหนึ่งนะ
เสือคู่
เสือก็ไม่ค่อยเจอนะ
เสือ
เสือมีสองเหลืองไหมพี่
หมายถึงว่าไง
ตะข่ายอ่ะผม
ตะข่ายอ๋อมันมีอยู่ในเค ที่เจอนะ
ใช่ไหม
อยู่ในเคโปเคแบนเคแบนไม่มีกรอบแล้วก็ 2K
ผมเจอเป็นเหลืองไททันพี่
นี่อันนี้อยู่ในเคไม่มีกรอบ
อันนี้เป็นเหลืองทองใช่ไหม
อันนี้ 2K
นี่นะครับสำหรับนี่มันมีแยก pattern ไปเยอะนะพี่นะ
มันก็ ฝรั่งมันมีอะไรเยอะเยอะเรื่อยแหละ
นี่ อีนอย ใบต่อไปถือว่า
อีน้อยนี่แบบสวย
นะเพราะมันเต็มนะพี่นะ
อืม
เบื่อแล้วดำขาวขาวดำมันก็ได้นี่แล้วดู arm ดิ นะ นี่ครับสำหรับสาย
อัน
มานี่
นี้หายากจริง
มาไอ้นี่กัน
จำได้
ตะข่ายเหลืองฮะนี่
อากิโปน
ผมก็อธิบายนี่คือเซตตะข่ายเหลืองจุกไหมพี่เอ็ก ก็เสียงจะแผ่วดิพลังเยอะ
ก็เหนื่อยนะ ก็เหนื่อย
เหนื่อยนะครับ
ก็เหนื่อยนะ
เรามาดูสำหรับสายอากิโปว่ามันมีกี่อันนี้ถือว่าครบไหม
ขาดอีกอันหนึ่งขาดเอลิก
ตั้งมันทีละใบเลยพี่เนี่ยเอามา
ขา
นี่บนนี้เลยเดี๋ยวเรียงให้ดูเลยเนี่ย
ดเอลิกยังไม่ได้โดนมา
อ่ะนี่นะหนึ่งนะครับ
อันนี้คือแมกนัมนี่
ในแมกนัม
แรม นะ วิงอันนี้คืออะไรออสโลเหรอ
ออโลวิงแล้วก็ เดนเซอร์
หลายท่านไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นนะบางอาร์มเนี่ยฮอกนี่ เพิ่งจะปิดไปเมื่อวานล็อกกี้
ขาด อีกใบหนึ่งขาดเอลิก
นี่ครับ
เอลิกไม่มีแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกแบบแยกๆที่ไอ้ บอลมีอันนี้ก็หายากที่บอลมี
บางคนเห็นไอ้เหี้ยรวงข้าวมันก็เหมือนกันว่ะจริงๆไม่ใช่นะครับ
เฮ้ยมันจะเป็นแบบขอบทองอ่ะ อันนี้ก็เก็บ
มีขอบกลมด้วย
มีขอบสีไม่มีขอบทองก็มีแต่ว่าแต่ที่
ใช่ขอบกลม
เส้นนี้เขาอยากจะเก็บลูกพี่เขาอยากจะเก็บแบบขอบทอง
หล่อนะรวงข้าวว่าเป็นอาร์มที่ได้ตังค์พูดถึงนะพูดกันตรงๆคือ
มันสวย
รวงข้าวเป็นอาร์มได้ตังค์
เมื่อก่อนแพงมากเมื่อก่อนนี่โคตรแพงเมื่อก่อนนี่6-7,000ใบหนึ่ง
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนะ
นะเนี่ยเราผมเพิ่งปิดมาเนี่ยก่อนมาถ่ายตาเอ็กเนี่ย ปีกกระจายผมปิดไอ้นี่ได้ไอ้ฮอกได้ 2,500 ผมว่าโอเคแล้วเพราะว่ามันเป็นปีกมันแหก แต่สภาพดีอยู่อันนี้คือสายอากิโป นะครับกลมเหลือง นี่คือเฮ้ยแต่ผมใบนี้ติดใจพี่เหรอวะอันนี้ของขวัญวันเกิดผมเหรอ
ชอบไหม ไม่ไหวเว้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวเป็นลม
นะครับ นี่ใบไหนห่วงที่สุดพี่เอ็ก
ไปไหนสุดเหรอ
ก็ต้องใบนี้แหละที่แกบอกใช่ไหม
ไปไหนอ๋อ ใบที่ชอบสุดนะ
ชอบที่สุดชอบที่สุดน่าส่วนตัวพี่เลย
ส่วนตัวนะ ผมชอบที่ผมใส่ประจำนะใบนี้
ใบนี้นะฮะนี่
นี่ใส่บ่อยชอบ
สวย
ส่วนตัวว่าใส่ดีมันไม่ได้บวกใหม่สภาพเดสต็อกนะมากนะแต่ว่า
อาร์มนี่ฮะดูจำอาร์มนี้นะฮะแล้วก็ลงมานี่ นะอาร์มแทบจะตัวเดียวกันไหมสีเสือน่าจะใกล้เคียงนะ
อืม
นะครับ
แค่พื้นหลังมันทำให้ดูหลอกตา
นี่ นะครับ
หมวกทั้งหมวกแพงสุดสวยสุดอาจจะเราไม่ได้ชอบที่สุดก็ได้ไง
หน่อย
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
<laughs> มัน แล้วแต่ ไอ้นี่สไตล์แต่ละคน
ของถูกบางทีก็ใช่ไว้หาง่ายนะ
ใช่แต่หลังๆชอบ arm ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นไรชอบแบบ arm แบบไซส์แบบ
อ๋อเหมือนสเปคผู้หญิงเขาอะ ตัวเล็กๆใบไหนที่ได้มายากๆที่สุดพี่เอก
ยากสุดเหรอ ยากสุด ยาก
ต้องแยก